สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเม็ดแตงหลังเต่า หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิม วัดช้างให้ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2539 ค่ะสำหรับองค์นี้อาจารย์นองวัดทรายขาวปลุกเสกเป็นเนื้อกระไหลเงินค่ะ ขออภัยค่ะ เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลค่ะ สภาพองค์พระคือสวยสมบูรณ์นะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ